สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ ยุค 2000 เป็นยุคที่ใครหลายคนมีความทรงจำแตกต่างกันไป แต่สำหรับพวกเราชาว BananaMaxTV เป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากเรื่องดนตรี และวันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึง 10 อันดับเพลงในยุค 2000 ที่จะทำให้คุณคิดถึง ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามให้พวกเรา BananaMaxTV ด้วยนะครับ อันดับที่ 10 เพลง แค่กระจกกั้น ศิลปินบีน้ำทิพย์อัลบั้มบีน้ำทิพย์
แค่กระจกใสบาง
ปล่อยผลงานเมื่อ 15 มิถุนายน 2543 อันดับที่ 9 เพลงตบมือข้างเดียว ศิลปินปานธนพร อัลบั้มปานธนพร
ตบมือข้างเดียวกี่ครั้ง มัน
ปล่อยผลงานเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2543 อันดับที่ 8 เพลงเลือกได้ไหม ศิลปินซาซ่า อัลบั้ม C2
ถ้าฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอ
ปล่อยผลงานเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2543 อันดับที่ 7 เพลงตัวจริงของเธอ ศิลปินวง W อัลบั้ม Go in the Dark
อย่าเก็บเขาไว้คงไม่ฟื้นหัวใจเธอ
ปล่อยเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2543 อันดับที่ 6 เพลงถามใจของวงซุปเปอร์กูอัลบั้มพัทยา
แต่อยากจะถามเธอหน่อย
ปล่อยเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2543 อันดับที่ 5 เพลงยอมรับของศิลปินวง Blackhead อัลบั้ม Basic
ฉันยอมรับผิด
ออกเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2543 อันดับที่ 4 เพลงขอให้เหมือนเดิมของศิลปินบูโดกัน อัลบั้มบูโดกัน
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า
ปล่อยเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2543 อันดับที่ 3 เพลงคนเดินถนนของศิลปินพลพล อัลบั้มคนเดินถนน
คนเดินถนน คนหนึ่ง มันจะ
ปล่อยเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2543 อันดับที่ 2 เพลงฤดูร้อนของวงพาราดอกอัลบั้มซัมเมอร์
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ปล่อยเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2543 อันดับที่ 1 เพลงจิจ๊ะของวงซิลิฟูในอัลบั้มมิ้น ปล่อยเมื่อวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2543 สำหรับวันนี้พวกเราชาว BananaMaxTV ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนใครมีความทรงจำในเพลงไหนในยุค 2000 อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ